สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่สุสิพามา ล้างหญ้ารีแพเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดหญ้ารีแพตากแห้งค่ะ อันนี้แม่สุล้างได้สามหน้าสามรอบแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้รอบที่สี่แล้วค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ แม่สุสิพาเอาไปตากแห้งค่ะ ตากแห้งไว้ต้มกินเด้อค่ะเด้อ แม่สุ จะต้มใส่กับ แก่นฟางเด้อค่ะเด้อนี่ แก้ปวดหลังปวดเอวค่ะ แม่สุกินมาตลอดแล้วค่ะ แม่สุกินมาได้สองสามปี ติดต่อกันแล้วค่ะ ค่ะ ความไอ้ ว่าแม่สุกินประสบการณ์ที่แม่สุกินมาแม่สุก็ว่าดีอยู่เด้อค่ะเด้ออันนี้หญ้ารีแพค่ะ พี่น้องเขาอาจจะเคยเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะอาจจะเคยได้ยินชื่อนะคะนะ นี่ค่ะ อาจจะเคยเห็นเคย ได้ยินชื่ออยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะบ่เคยได้กินนะคะเนาะ อันนี้แม่สุจะเอามาต้มค่ะ ตากแห้งก่อนเด้อค่ะ เด้อ ตากแห้งแม่สุจะเอามาใส่กับแก่นฝางค่ะ อันนี้แม่สุล้างได้สาม รอบนี่รอบที่สี่แล้วค่ะ สะอาดแล้วค่ะขาวเลยพี่น้อง อันนี้แม่สุก็จะเอาไปต้มค่ะ ตากแห้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ แม่สุ เอามาแค่กอเดียวเด้อค่ะนี่ หญ้ากอเดียวกอบักง่ายพี่น้องจ้า เมื่อก่อนแม่สุกินกะมีแต่แม่ส่งมาให้ค่ะมีแต่แม่อยู่ทางบ้านส่งมาให้ อันนี้กะ พอดีอยู่นี่เห็นมีอยู่ หลายหลายกออยู่ค่ะ แต่ว่าน้ำท่วมเบิดเลยอยู่กอเดียวนี่แหละค่ะแม่สุก็เลยเอามาตากแห้งไว้ย่านเพิ่นตายก่อน เดี๋ยวเอามาล้างตากแห้งไว้ดีกว่านะคะเก็บไว้ อันนี้ก็กินได้ หลายอยู่ค่ะโดนอยู่ จะประมาณก็เกือบปีสองปีได้เด้อค่ะเก็บไว้กินได้นานค่ะไม่เสียไม่บูดไม่เน่านะคะเด้อไปตากแห้งไว้ หญ้ารีแพนะคะ พี่น้องค่ะอาจจะเคยเห็นนะคะเนาะ ผู้ใดเคยกินเนี่ย บอกแม่สุนำเนี่ยเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปออกมาเนี่ยเด้อค่ะ ไปกินแล้วสรรพคุณเพิ่นดีบ่แต่ว่าแม่สุก็ว่าดีอยู่เด้อค่ะ สำหรับแม่สุเด้อค่ะเด้อ จ้า เอาไปตากแห้งไว้ค่ะ แม่สุก็ล้างอย่างดีพี่น้องเอ้ย ล้างให้สะอาดนะคะ มัดต้มได้เลยค่ะตากแห้งแล้วก็มัดเป็นมัดต้มได้เลยค่ะ ล้างดีๆก่อนพี่น้อง ยาดียาดีของแม่สูเด้อค่ะนี่ ยาดีค่ะสำหรับแม่สูเด้อพี่น้องจ้า ล้างหญ้ารีแพตากแห้งค่ะ ตากแห้ง ต้มเป็นยาค่ะ ต้มกินเสาแรงเสาแรงก็ดีแล้วนะคะเด้อนี่ พี่น้องจ้า กอเดียวกอบักใหญ่ ได้บักลายหนึ่ง อืมจิตถิ่มก็เสียดายเด้อพี่น้องเพราะแม่สุก็กินอยู่ อาจจะมีหลายสายพันธุ์อยู่เด้อค่ะเด้อหญ้ารีแพเนี่ยแต่ว่าแม่สุบ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์ใดแน่แต่ว่า แม่สุเคยเห็น สองแบบค่ะอีกแบบหนึ่งจะใบยาว ใบยาวเรียวกว่านี้นะคะ สีขาวยาวเรียวกว่านี้แต่อันนี้มันออกจาก ใบบอบอยาวค่ะแต่ว่าออกใบสี ม่วงๆจักหน่อย ที่เมส่งมาให้ใบขาวยาวค่ะ คนละสายพันธุ์ คนละพันธุ์ค่ะหญ้ารีแพมันมีหลายสายพันธุ์คือกันเด้อค่ะเด้อ ล้างอีกกันพี่น้องจ้าล้างอีกรอบก่อน สามรอบสี่รอบห้ารอบแล้วเด้อพี่น้องรอบที่ห้านี่แม่สุก็เอาพอแล้วล่ะค่ะ รอบนี้ก็จะเอาไปตากแล้วแล้วค่ะ โอ้ยคุณพี่น้อง เอาไปต้ม แซ่บ งามจ้ะ สวยงามมากเลยสะอาดสะอาดได้แล้วเนาะพี่น้องจ้า อันนี้รากเพิ่นจะออกดำๆบ่เป็นหยังค่ะต้มได้จะเทิงหากเด้อค่ะเด้อ ขอแต่บ่ให้เพิ่นมีขี้ดินน่ะล่ะค่ะ อืม ยาสมุนไพร หญ้ารีแพ นะคะ พี่น้อง อ่าค่ะค่ะ แม่สุจะ ตากได้แล้วเด้อค่ะเด้อนี่เด้อพี่น้องจ้า พี่น้องคนใดเพิ่นมีเด้อค่ะเด้อลองเอามาเฮ็ดจังแม่สุบอกเบิ่งค่ะเอามาล้างน้ำนะคะเอาไปตากแห้งค่ะถ้ามีแกนฟางเราก็ต้มใส่กับแกนฟางรวมกับแกนฟาง กินเช้าแลงเช้าแลงก็ได้เด้อแต่ก็กินแต่ต้องช่วงเช้าแล้วแต่ความสะดวกของเขาค่ะ กินแทนน้ำก็ได้นะคะ แม่สุกินมากอะ สองสามปีต่อติดต่อกันมาแล้วค่ะแม่สุกิน แม่สุก็ว่าแก้ปวดหลังปวดเอวได้เด้อค่ะเด้อ แก้ปวดหลังปวดเอวมาก่อนแม่สุกะ รอบเดือนปวดท้องค่ะปวดท้องปวดเอวจ้องหาท้องหน่อยนะคะเด้อแต่อันนี้แม่สุมากินลองเบิ่งกะ กะ แม่สุกะว่า บ่ค่อยทรมานเรื่องรอบเดือนมาปานใดเด้อค่ะเด้อนี่เด้อแม่สุก็เลยกินต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้อาการนั้นไม่มีแล้วนะคะ กินอย่างต่อเนื่องนะคะนี่ยารีแพค่ะยารีแพ พามาเห็ดยารีแพตากแห้งค่ะ ถ้าต้มเด้อพี่น้องแห้งหนาหนาวแห้งต้มกินทุกมือก็ได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนจ้า ก่อนจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่สุน้ำเนเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่สุจ้าสวัสดีค่ะ